คือถ้าเขาไม่โกงเนี่ยผมว่าประเทศไทยจะเป็นอีกแบบนึงพอเขาโกงปุ๊บมันเลยมันตอบอะไรไม่ได้เลย
อืม
เออถามว่ามันดีไหมโอ้โหมันก็เห็นผลทันตา แต่ว่าอย่างรับจำนำข้าวเนี่ยโอ้โหมันก็เดือดร้อน หนี้สาธารณะที่ขึ้นเนี่ยส่วนหนึ่งเป็นเพราะไอ้หนี้ตัวนี้นะประมาณสามแสนล้านดอลลาร์บวกเข้าไป
ที่ที่เจ๊งก็ทำแบบนี้ใช่ไหม
ไอ้สามแสนล้านบาทใช่
ตัวเองก็ทำคล้ายๆกัน
ใช่แต่จนถึงตอนนี้ก็ตอบยาก คือคือคือ บางครั้งเนี่ยนโยบายประชานิยมในต่างประเทศที่ประเทศที่ประสบความสำเร็จเขามีไม่ไม่ใช่ไม่มีนะเอาง่ายๆกลุ่มสแกนดิเนเวียนเนี่ยเป็นประชานิยมแบบสุดโต่งเลยนะแล้วก็เป็นประชานิยมที่มากที่สุดในโลกอย่างเช่นเขาจะรักษาคุณตลอดชีวิตอะ
อืม
แต่ภาษีเขาเก็บคุณประมาณเกือบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แวตไม่ต้องพูดถึงประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเห็นไหมเนี่ยเพราะงั้นอย่าอย่าเพิ่งไปเห็นว่าเวลามีประชานิยมออกมาอะไรปุ๊บก็ไปบอกว่าไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ประเด็นไปอยู่ที่ว่ามันจะไป balance เอาเงินมาจากไหนเพื่อจะไป balance มากกว่า
ของเราไม่ไม่ balance
ของเราไม่มี balance เพราะว่าเรื่องของการผิดรัฐบาลแล้วก็รัฐบาลนั้นก็มีปัญหาเรื่องคอร์รัปชัน ก็ดองแดงดองแดงมาเรื่อยนะฮะไปต่ำสุดประมาณวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนี่ปัจจัยภายนอกนะฮะยี่สิบแปดสิงหาคมปัจจัยภายนอกนะมันเกิดข่าวในเรื่องของ คิว อี tapering คิว อี tapering คือการลดการลด คิว อี ก็คือแทนที่จะฉีดเงินเข้าไปเดือนละ แปดหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์เขาก็มีข่าวว่าเขาจะลดลง ทุกเดือนเดือนละหนึ่งหมื่น พอมีข่าวมาปุ๊บลงเปลี่ยนนะพอข่าวนี้เริ่มสายก็ขึ้นมาใหม่แต่ปลายปีเนี่ยเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ภายในประเทศถามว่าเกิดอะไรบ้างปีสองห้าปลายปี เชิญทุกคนตอบ ยกเว้นคุณปู เดี๋ยวเดี๋ยวคุณปูกรรมก็ปปสเกิดขึ้นเพราะพรบนิรโทษกรรม
อืม
คราวนี้เนี่ยสมมุติเกิดถ้าเราร้อยเขาร้อยเอ่อประวัติศาสตร์ได้ไม่ดีใช่ไหมเราก็จะงงว่ากปปสมันเกิดขึ้นเพราะอะไรอะไรยังไงพอไหมมาเพราะงั้นพรบนิรโทษกรรมในวันที่หนึ่งพพยเนี่ยเกิดขึ้นก่อน เนี่ย